ผัดมะเขือใส่หมู อาหารจานเดียว สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคน บ่ว่าพี่น้องฝั่งลาว ฝั่งไทย ฝั่งต่างประเทศ มาพ้อกับลุงตื่นครับ ลุงตื่นพาชิม ฝากพี่ฝากน้องเบิ่งเป็นกำลังใจแหน่เด้อครับ มื้อนี้ลุงตื่นได้ผัดมะเขืออีกแล้ว <coughs> อาหารจานเดียวพี่น้อง อาหารจานเดียว ผัดมะเขือใส่หมู พี่น้อง คำแรกแหกหมาน คำแรกแหกหมาน อืม สุดยอดพี่น้อง สุดยอด อีกคำหนึ่ง อืม อาหารจานเดียว แซ่บ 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 แซ่บแซ่บนำลุงตื่น ลุงตื่นพาชิม อืม แซ่บแซ่บเหมือนกันพี่น้อง อาหารจานเดียว กินยามใดก็แซ่บยามนั้นพี่น้อง คำโป่ง คำโปร่ง คำโปร่ง อืม แซ่บๆ นำลุงตื่น ลุงตื่นพาชิม มะเขือใส่หมูสับพี่น้อง ผัดมะเขือใส่หมูสับ กินข้าวกัน แซ่บๆ เกิน เป็น ลุงตื่นพาชิม ม้วนเดียวจบพี่น้อง อาหารจานเดียว แซ่บๆนำกัน เบิ่งกับ จิ้มกับลุงตื่นเด้อพี่น้อง แซ่บหลายมันบ่ปากบ่บอกพี่น้อง กินแซ่บๆนำลุงตื่น ลุงตื่นพากิน
กี่โมงอ่ะนะกินข้าวเนี่ยกี่โมง
กี่โมงกี่โมง
สบายนะได้มุม
ต้องการบ่าย ครับครับครับ มีภาษามาจอบเบิ่งจริงเหรอ
กินข้าวกับอะไรสตอเหรอ
จะต่อ
โอ้โห
จอตัวท้าย
โอ้โห
ออกคลิป ออกคลิปภาษามาแนมเบิ่งพี่น้องภาษามาแนมเบิ่ง ว่ากินกับหยังมัน เที่ยงตับพี่น้อง ครับพี่กระซ้ำนี่แหละครับฝากพี่ฝากน้องเบิ่งทางไกลเลยครับสวัสดีครับ